สวัสดีครับ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นี่นะครับ คือเครื่องสแกนใบหน้าและลายนิ้วมือนะครับ รุ่น MB20 นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเก็บได้ทั้งใบหน้าและลายนิ้วมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเก็บใบหน้าและลายนิ้วมือนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้กดปุ่มตัวนี้ครับ ปุ่ม M/OK เข้าเมนู ให้เลือกที่เมนูแรกได้เลยครับ คือการจัดการผู้ใช้นะครับ เสร็จแล้วไปเมนูที่เขียนคำว่าผู้ใช้ใหม่ครับ กดโอเคเข้าได้เลย จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บลายนิ้วมือก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ กดลูกศรเลื่อนลงมาครับ มาที่ลายนิ้วมือนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค จากนั้นให้ทำการกดเลขนะครับ เลือกนิ้วก่อนนะครับ ว่าต้องการเก็บนิ้วไหน อย่างเช่น ผมต้องการเก็บนิ้วโป้งขวานะครับ ผมจะกดเลข5นะครับ แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับ ให้ทำการวางนิ้วโป้งขวานะครับ วางยก3ครั้งครับ ถ้าต้องการเก็บนิ้วเพิ่มนะครับ สามารถกดโอเคได้เลยนะครับ สังเกตนะครับ นิ้วที่เราเก็บแล้วนะครับ จะมีสีขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ต้องการเก็บเพิ่มให้กด ESC ออก ต่อไปจะเป็นการเก็บใบหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บใบหน้าให้ดูนะครับ
โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว โชว์ลูกตาภายในกรอบเขียว ขอบคุณค่ะ
สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับ เวลาเก็บใบหน้านะครับ พยายามให้อยู่ในกรอบสีเขียวนะครับ ก็คือตัวนี้จะใช้ดวงตาเป็นหลักนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เก็บเสร็จแล้วนะครับ ให้กดตัว ESC นะครับออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นการบันทึกให้อัตโนมัตินะครับ เมื่อเรากด ESC ออกมานะครับ กดออกมาได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการสแกนนิ้วให้ดูนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือการสแกนนิ้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้แล้วก็เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นการสแกนใบหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็คืออันนี้เรียบร้อยนะครับสำหรับการเก็บใบหน้าและลายนิ้วมือของเครื่องสแกนรุ่น MB20 นะครับ